วันนี้เรามีข่าวดีมาฝากท่านผู้ชมก่อนค่ะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับนิตยสารการเงินการธนาคารนะคะ ได้จัดงานที่มีชื่อว่า Set Award สองพันสิบหก ก็คือ Set Award ของปีนี้
ครับ
โดย Apco Apco นี่หรือว่าบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายๆบริษัทที่ได้รับรางวัลดีเด่น ประเภทรางวัลบริษัทยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะรายละเอียดของเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยข่าวดีๆข่าวแรกของเรานี้จะเป็นอย่างไร เรามีรายงานพิเศษมาฝากท่านผู้ชมค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้จัดงาน Set Award สองพันสิบหก เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและเชิดชูบริษัทจดทะเบียน บริษัทหลักทรัพย์ และบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนที่มีความยอดเยี่ยม และดีเด่นในด้านต่างๆ จากผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวม แปด รางวัล โดย Apco บริษัท เอเชียนไฟโตซูติคอล จำกัดมหาชน เจ้าของธุรกิจนวัตกรรมธรรมชาติเพื่อสุขภาพและความงาม ได้รับรางวัลนวัตกรรมดีเด่นจากผลงานพัฒนาสูตรจัดการมะเร็งคิดค้น จากสารมังคุดกับสารสกัดจากงาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่งบัวบก เพื่อกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้สร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อจัดการกับมะเร็งได้สำเร็จ ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งจนเป็นปกติ
ปัจจุบันนี้เป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่ารู้จักกันดีว่าเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในร่างกายของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่ ธรรมชาติสร้างมาสำหรับจัดการกับมะเร็ง เราสามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเหล่านั้นได้ขึ้นหลายสิบเท่านะครับ แล้วก็ใช้ช่วยแก้ไขปัญหาผู้ป่วยมะเร็งมาแล้วพันคน